ก็กลับสวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกันในเกม Greenhell กันอีกแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ ไปตามหาแผนที่นะครับ แผนที่ที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราได้แผนที่มาเราก็สามารถเราก็จะสามารถ เดินทางไปไหนมาไหนได้ง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากเรามีแผนที่เราจะสะดวกในการเดินทางนะครับ จะพาทุกคนนะครับ ไปตามหาแผนที่กันเลยนะครับ เก็บกะลาไปก่อนไว้ลองน้ำกินนะครับ สำหรับวันนี้ ก็เอากะลาไปทั้งสองอันนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปลองน้ำฝนกินนะครับ ก็เสบียงก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำสะอาดก็เตรียมไว้ทั้งหมด ระดับสี่สิบนะครับอ่านี่คือกระติกน้ำของผมนะครับ ก็จะมีเนื้อนะครับ แล้วก็มีเห็ด อ่า ก็เราเดินทางกันต่อเลยครับ ไฟ เราดับไฟเนี่ยเราจะไม่ต้องก่อไฟใหม่ การดับไฟก็เราก็เอาน้ำนะครับใส่ เพื่อที่ดับไฟนะครับตอนนี้น้ำผมเกลี้ยงเลย ไม่เป็นไรครับ ก็ เราจะมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านโคเคนนะครับ หมู่บ้านโคเคนก็จะมีแผนที่ที่หนึ่งอยู่นะครับ เราจะเดินทางสู่หมู่บ้านโคเคนเลยครับ สิ่งที่เรายังขาดอยู่ตอนนี้ก็คือ สมุนไพรครับ ตอนนี้เราไม่มีสมุนไพรครับ ก็ถ้าเจอตรงไหนเราก็ เดี๋ยวเก็บ ตรงนั้นเลยนะครับ การเดินทางเข้าป่าอย่างนี้ครับ เราต้องเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีนะครับ เรื่องของ ก็มีปิงเกาะครับ ถ้าเราเจอปิงเกาะนี้เราต้องรีบเอาปิงออกจากร่างกายเราให้เร็วที่สุดนะครับ มันจะดูดเลือดแล้วครับปิงตัวนี้เออ อ้าว ไหนอะ อ๋อนี่ครับอ๋อที่มือ สะอาดมาก อ่านี่นี่เป็นจอมปลวกนะครับ เราอย่าไปใกล้นะครับ ถ้าเราไปใกล้นี่เราจะเกิดผื่นคันได้นะครับ นี่ เจ้าตัวนิ่มนี่ครับ เราจะสามารถ เอา หนังมันมาทำเป็นเกาะได้นะครับ แต่มันจะตายยากครับ เราต้องไปให้โดนหัวในทีเดียวครับพวกนี้นี่ ไม่งั้นมันจะวิ่งไปตายที่อื่นครับ นั่นไง โอ้โห ไหนอะ ไหนอะ อ๋อมันตายแล้ว เรียบร้อย อ่าจะได้นี่ครับส่วนตัวนิ่มนะครับ นี่นะ เราต้องล้างตัวนะครับ เจอมะพร้าว เราต้องล้างตัวครับ ตัวเราสกปรกครับตอนนี้ ถ้าตัวเราสกปรกนี่ เราอย่าพยายามไปกินอะไรนะครับถ้าเรากินอะไรไปแล้วนี่เราทำให้เราติดปรสิตได้นะครับ เรากินน้ำ แบบเอามะพร้าวแค่นี้เลยเนี่ย เอา อ่ามะพร้าวนี่ ผมไม่แน่ใจว่าจะเก็บน้ำได้ไหม เก็บไม่ได้ แล้วเราก็ดื่มนะครับ เก็บเนื้อไว้เดินทางต่อครับ อ่า ทางนี้ครับเราเดินทางกันต่อเลยครับ มีรอยรถด้วย อันนี้เรายังไม่เจอสมุนไพรนะครับ เฮ้ย อะไรวะ ผมว่าเราจะเจอยานะบางอย่าง ตัวนี้จะเป็นใบยาสูบนะครับ สำหรับรักษา ประเภทแผลติดเชื้อนะครับเวลาเราโดนงูฉก เก็บไว้ก่อนครับเจอยาแล้วต้องเก็บไว้ครับ เดี๋ยวครับ อ๋อ โอ้สัตว์ครับ อ่าเรื่อยๆครับ อ๋อเจอกล้วยครับ เอ้ย ไหนวะ อ่าเจอตัวอะไรฮะงูเนี่ย มองไม่เห็นครับ อ่าเจอแล้วเจอแล้ว อาการอยู่อ่ะ เกือบแล้วเอ้า โอ้ ตายไหมเนี่ย เอ้ย สัตว์ไม่ตายอ่ะ เนี่ยอืม ตายไหม อันตรายครับระวังครับ นี่นะผมได้ยินเสียงก่อน นะมันฉกผมแน่ โอ้ยตอนนี้เฝ้าหนักมากครับ กินหน่อยครับ เอ้า ครับเดินทางต่อครับ อ่านี่ครับ หนอนมูลสัตว์เนี่ยเราเจอไว้เราเก็บไว้ก็ดีครับ เวลาเรา เวลาเราเจอ ทำร้ายแล้วเราเป็นแผลติดเชื้อนะครับเราจะนำหนอนมูลสัตว์นะหนอนจากพวกซากสัตว์นะครับ เอามารักษาได้ครับ ว่าเราก็จะใกล้ถึงนะ ที่กลัวครับที่สุดครับผมเนี่ย กลัวเสือมากเลยครับ เราเจอหมู่บ้านโคเคนแล้วครับ นี่ครับ อ่านี่ครับเราเจอเอ๊ะอะไรวะ โอ้ย ก็สำหรับหมู่บ้านโคเคนนะครับพิกัดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้านะครับสำหรับหมู่บ้านโคเคนนะครับ ก็เราจะมาเจอแผนที่อันที่หนึ่งกันนะครับอ่าตัวนี้ก็ เราก็เปิด เราไปลองน้ำได้ครับตัวนี้ เราสิ่งที่เราจะได้จากที่นี่ก็คือนี่ครับถ่านครับ นี่ครับหม้อครับ มีช้อนครับอ่าตัวนี้ขอเต็ม นี่ครับแผนที่จะวางอยู่ที่เก้าอี้นะครับ อ่าโอเคเราเก็บนะครับ ตอนนี้ อันนี้ของเราหนักมาก ที่ธนู ก็ ผมว่าเดี๋ยวเราจะทำการทำ จุดเซฟนะครับไว้ตรงนี้เลยดีกว่า เรา เอาหม้อเข้ามาลองน้ำไว้ก่อนครับเผื่อฝนตกเราจะได้มีน้ำกินนะครับ สำหรับการก่อไฟก็ ก่อไฟตรงนี้ครับ ใต้ลมใต้ลมอ่านี่คือมีมาเชต้าครับ เดี๋ยวเราเก็บครับแต่ว่าเราต้องก่อไฟก่อน ครับ ทำอาหาร ตรงนี้ก่อไม่ได้ ก่อตรงนี้ก็ได้ครับ ใต้ลมครับไม่ต้องกลัวครับ ก่อไฟตรงนี้ครับ ครับครับ นกนก นกนกนก จะทำไม ว่า เราต้องใช้ไม้ดี ว่าเราไปตัดไม้ก่อนครับ จะมีอาวุธเพิ่มใช่ไหม ผมว่า นี่เลย เอามีดมา ตัดต้นไม้นะครับ เอา อันนี้จุดเต้นครับ ตายแล้ว ตายแล้ว เสียเสียเสีย ต้นไม้ต้นไม้ใส่ว่า มาจากไหน ใหญ่หลัง ไม้เล็กก่อน อันนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ใส่ไฟฟ้าไป เอาไม้เรา เอาไม้ใส่ อันนึงอันนึงอันนึง เราทำที่พัก ไม้ไม่พอครับ ตัดไม้เพิ่ม เตรียมของ เนี่ย เอาต้นฟาร์มที่เราตัดไว้นะครับ เราจะเอาใบปาล์มใส่ใส่ ใบปาล์มเรียบร้อย หกอัน อะไรต้นนึงดีกว่า สองอัน อ๋อเรียบร้อยครับ เราก็เซฟไปก่อนเลยครับ เราก็จะไปทำการก่อกองไฟครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับเวลา สามโมงครึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนที่การคราฟลูกธนูนะครับ อันดับแรกนี้เราต้อง นี่เลย เราต้อง ฆ่านกครับ แล้วก็มีขนนกนะครับ แก้วแก้ว เอา เอา หายเฉย เอาหอกหาย หายละ โอ้ตายละหอกหาย เอาเอาหอกเก่าหน่อย เฮ้ยอะไรวะ ใจหมด การฆ่านกอ้าวไม่โดนอีกชิบหายละ เอาหอกใช่ไหม อ๋อหอกหายอีกกู อือหือ ตัดไผ่ทำหอก อ้าวหอกอยู่เฮ้ย อะไรวะ หอก หอกไม่ใช่วะ อ๋อสี่ สามอ๋อ เฮ้ย ทำไมไม่โดนอ่ะ โอ้โห ตายยากจริง โอ้โห แบบนี้ นี่แน่แทงแทง ต้องบีบมาอย่างนี้ครับ ก่อไฟกันดีกว่าครับ
Come on. Come on, damn it. Come on!
พลังงานเราใกล้หมดแล้วครับ สับสับโดนไหม มันไม่โดนครับ แล้วมันก็บินหนีด้วย โอ้โห อันเนี้ย ได้ เราต้องเช็คครับตอนนี้ร่างกายเราต้องการอะไรบ้าง โอ้โหตอนนี้เราขาดเนื้อครับ เนื้อเราก็ เราย่างไปแล้ว กินเลยครับ ตอนนี้เนื้อชิ้นหนึ่งเจอตัวนิ่ม นี่สำหรับการ ไม่โดน เต็มเลยนะ เหนียวอะไรวะ <laughs> ฆ่ายากจริง เราเดินหาของจากแถวนี้
Ah, God damn it!
เฮ้ยมีแผล ควร ไฟไหม้ โอ้ตายแล้ว ผมนี่ไม่เคยโอ้โหยาไม่มีด้วย ทำไงดีเนี่ย ยาไม่มี ไฟไหม้ขาซ้าย อืม กระป๋อง เราเจอมีดใหม่ครับ โอ้โห อืมเรียบร้อยครับ นี่ครับทำการเก็บขนนกครับ เรียบร้อย สำหรับการครับ ลูกธนูนะครับ เห็ดเน่าฮะ เราอย่าไปกินนะครับ การคราฟลูกธนูก็นี่ครับ เราจะใช้ขนนกสองอันนะครับ กับกิ่งไม้เล็กหนึ่งอันครับ เราจะได้ลูกธนูครับ นี่ครับสำหรับการคราฟลูกธนูครับ ตอนนี้เราก็มีลูกธนูใช้สองดอกนะครับ อันนี้สุก นี่สุกแล้วเก็บเนี่ยก่อน ทำเพิ่มอีกหนึ่งดอกครับ ธนูสามดอกครับ ครับนี่คือการคราฟลูกธนูนะครับ ใส่ถ่าน ตอนนี้เรา เราพักผ่อนก่อนนะครับ ก็สำหรับ อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับที่รับดูรับชมนะครับสำหรับ อี พี หน้าเราจะไปไหนกันต่อนะครับก็ฝาก ติดตามชมด้วยนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่องของเราด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ